สวัสดีครับ
ดีค่ะพี่ไอซ์
ชื่ออะไรครับ
อืมชื่อส้มที่เป็นแฟนคลับพี่ไอซ์มาตั้งนาน จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรปรึกษาหรอกนะ แต่ว่าเห็นจัดรายการใหม่ อยากจะโทรเข้ามาเล่าประสบการณ์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ให้ฟัง
โอเคส้มอายุเท่าไหร่นะคะ
ส้มอ่าปีนี้สามสิบสองพี่ไอซ์
สามสิบสองอ่ะส้มไม่อยากถามอะไรแต่อยากเล่าประสบการณ์
ใช่ก็คือประสบการณ์ความรักสิบสามปีของหนู
โอเค อุ้ยยาวนานนะ
ใช
อืม่
ก็ตอนนั้นน่ะสักประมาณปีกว่าๆได้ใช่ไหม คือช่วงนั้นน่ะก็คือสามีอะนอกใจ
อืม
สามีเลยเหรอสามีนี่คือหนูแต่งงานเป็นเรื่องไปราวเหรอมีลูกไหมลูก
คราวเนี้ยหนูก็ดูช่องพี่ไอซ์นี่แหละ ช่อง เออแล้วหนูก็ดูช่องพี่ไอซ์แล้วเหมือนตอนนั้นพี่ไอซ์ก็แบบดูดวงด้วยใช่ไหมเออหนูก็เลยแบบว่าเออให้พี่ไอซ์เปิดไพ่ดูดวงว่าเออหนูจะทำยังไงดีหนูอ่ะจะฟ้องจะฟ้องชู้อยู่อะหนูจะฟ้องชนะไหมหนูจะฟ้องได้ไหมแล้วพี่ไอซ์ก็แบบว่าเปิดไพ่ให้หนูดูแบบว่าเออมึงฟ้องชนะนะแต่ว่าผัวมึงอ่ะจะเป็นคนช่วยเขา
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อคือผัวเราจะไปช่วยเมียน้อย
อุ้ย
ใช่ พี่ไอซ์ดูไพ่ให้หนูอย่างนี้
แรงไปปะ
เออแล้วหนูก็เลยแบบว่าเออตอนนั้นก็คือเขาก็อยู่กับหนูเนาะแล้วเขาก็แบบว่าสัญญาว่าเลิกยุ่งเลิกอะไรแต่หนูก็ไม่เชื่อพี่ไอซ์ไงตอนนั้นน่ะ
<laughs> แล้ว อ่า
ก็เออจะแม่นปะวะแต่คืออยากร้องของไงก็เลยให้พี่แบบพี่ไอซ์เปิด
จะแมนบัว
แล้วพอถึงวันที่ขึ้นศาลฟ้องเมียน้อยปรากฏว่าคนที่นั่งเคียงข้างชู้นั่นคือผัวหนูค่ะส่วนหนูนั่งคนเดียว
อุ้ย
โอ้ย
แรงมากแม่
แล้วมันแรงกว่านั้นคือพีคกว่านั้นคือทนายที่มันเอามาช่วยชู้คือป้าของผัวหนูเองค่ะ
อุ้ยเฮีย
อะไร
คือเอาเงินเลยเหรอ
ส่วนหนูนั้นไปจ้างทนายที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วก็นั่งโดดเดี่ยวอยู่หน้าบัลลังก์ส่วนผัวไปนั่งคู่อยู่กับชู้
โหดเวอร์
เป็นซีรีส์ไหม
อ่า
ซีรีส์แนวตั้งไหมตอนนี้
แล้ว อ่า
เฮียนอนเถอะไอสัตว์
แล้ว อ่าแล้วหลังจากวันนั้นกลับมาใช่ไหมหนูก็มาดูไลฟ์พี่ไอซ์อีกแหละหนูก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะวันนั้นที่ไม่เชื่อคำทำนายวันนี้ผัวหนูไปช่วยมันจริงๆค่ะ
เออ
โอ้ นี่มาโชว์เลยนะว่าของพี่ไอเนี่ยแรงจริงนะเนี่ย
เออแล้วทีเนี้ย เออใช่แล้วมัน
ของอะไรเอา
ไม่ใช่ของไพ่ไพ่พลังพลังงาน
เอาไพ่เอาไพ่ไพ่ โอเค
เออ
เอา
ใช่แล้วหนักกว่านั้นก็คือเขาพูดกับหนูอยู่ตรงหน้าห้องเขาเรียกว่าห้องอะไรอะ ห้องหน้าห้องที่จะตัดสินคดีอะว่า ให้หนูอะหย่ากับเขาเพราะเขาจะไปแต่งงานกับคนนี้
เออ
เออ
เชี่ย
พี่เกิน
เออ หนูก็เลยตัดสินใจถอนฟ้องชู้ซะแล้วฟ้องผัวตัวเองค่ะ
เออ
เออ
เออ หนูก็เลยฟ้องหย่าผัวค่ะซึ่งหนูก็เป็นกังวลอ่ะช่วงนั้นอ่ะแล้วหนูก็ดูแต่พี่ไอซ์เนี่ยแหละคือพี่เข้าใจไหมว่าหนูอ่ะเออก็รักเลยเนาะสิบสามปี
แก้ที่ถูกจุด อ่า
อืมอืมอืม
มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
อืม
แล้วคือเราก็แบบเหมือนเครียดนอนไม่หลับกลางคืนก็มีอาการแบบผวาด้วยความที่แบบเออทำไมเราทำอะไรผิดวะเขาก็มานอกใจเราอะไรอย่างเงี้ยอีกคือในหัวนี่ก็คิดว่า
อืม
ตอนขึ้นศาลจะทำยังไงดีนะว่าเขาจะเห็นคุณค่าของเราเขา
อืม
เขาจะมองรู้สึกเสียดายเราบ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยพิมพ์ไปถามพี่ไอซ์อีกตอนพี่ไอซ์ไลฟ์สดว่าหนูควรจะทำยังไงดีคะถ้าเกิดเจอหน้าเขาบนศาลพี่ไอซ์ก็เลยตอบมาด้วยคำว่ามึงคิดว่ามันจะสนใจมึงเหรอคะมันมีใหม่ไปแล้วมันก็สนใจอีนั่นแหละค่ะมันไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเป็นจะตายยังไงมันสนแค่ว่ามึงจะเรียกค่าใช้เสียหายจากมันเท่าไหร่แค่นั้นแหละค่ะเขาไม่รักแล้วมึงก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ
โคตร โคตรพี่ไอเลย
ใช่จ้ะ นี่แหละค่ะคือประโยคดึงสติของหนูแล้วหนูก็คือหนูก็สู้ฟ้อง
เออ
ฟ้องผัวตัวเองฟ้องหย่าไปไม่เท่าไหร่ แล้วคืออีเมียน้อยอีชูเนี่ยพอเขารู้ว่าสามีเราเนี่ยเข้าข้างเขาเต็มที่แล้วหนูก็มีโพสต์ด่ามันนะพี่ในเฟซอ่ะเออนางก็แคปรูปหนูแคปรูปลูกชายหนูแล้วก็ไปโพสต์ด่าหนูใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยอันนี้แรงนะ
เออหนูก็เลยไปแจ้งความ พอมันกับหนูพอมันอ่ะมาเจอหนูที่โรงพักก็คือผัวหนูพามาอีกแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
มาเจอที่โรงพักหนูก็เลยถามผัวหนูว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้เราก็ยังไม่ได้หย่ากันเลยแล้วคุณทำไมถึงคบชู้ลอยหน้าลอยตาแบบนี้ล่ะ
อืม โอ้โห
อีตัวชู้เขาก็ปี่เข้ามาเหมือนจะตบหนูนั่นแหละเขาก็ชี้หน้าด่าหนูว่าอีควายผัวไม่เอาแล้วไม่ยอมรับความจริงมึงไม่มีปัญญาเอาผัวให้อยู่เอง
ไม่เจ็บกว่าเดิมอีก
เนี่ยผัวมึงจะหลุดมาหากูเหรอมึงโง่โดนผัวหลอกจ้ะด่าหนูอยู่บนโรงพัก
อืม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 
เออหนูก็เลยกอดอกสวยๆทำอะไรไม่ได้เลย
อ่าอ่า
ก็เลยแจ้งหมิ่นประมาทซึ่งหน้าไปหนึ่งคดี
โอ้โห
เออ
อืม
คุ้ม
ก็เลยโดนเพิ่งโดนตัดสินหมิ่นประมาทซึ่งหน้าเนี่ยก็คือตำรวจเขาก็คือหมายเรียกนางไปนางก็ไม่มา
อืมอืม
นางก็คิดว่าป้าของสามีที่เป็นทนายจะช่วยนางได้ไง
อืม
ตำรวจก็เลยไปจับถึงโรงงานเลยจ้ะ
โอ้
จ้าเอามาขังคุกเล่นๆสักวันหนึ่ง อ่า
หมั่นเคี้ยวหมั่นเคี้ยว
จับ อ่าแล้วผู้ชายก็ผัวหนูอีกพี่อยู่ด้วยกันไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยแต่วิ่งไปหาเงินมาประกันตัวชู้ออกไปวันนั้น
เออเออ อื
อ่า
ม
พอขึ้นศาลวันตัดสินคดีหนูก็เรียกไปหนึ่งแสนบาท
เออ
อืม แต่คราวนี้คือศาลท่านก็บอกว่าตั้งแต่ทำคดีมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครได้เกินสามหมื่นนะเออแต่หนูก็บอกว่าด้วยที่หน้าที่การงานหนูอะแล้วเขาด่าหนูตรงที่สาธารณะ
อ่า
แล้วบนโรงพักด้วยหนูมีสิทธิ์จะเรียกเท่านี้เออเขาก็สืบแล้วหน้าที่การงานเราอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็เลยให้จ่ายห้าหมื่นนางก็บอกว่านางไม่มีเงินไม่มีเงินหนูจะเอาจากไหนไปอะไรอ่ะ
ลูเซอร์
หนูหนูก็บอกว่าหนูไม่ฟังหนูไม่ฟังว่าจะมีหรือไม่มีหนูไม่สน
เออ เออเออ
สรุปแล้วก็ ศาลก็ให้ติดคุกที่ศาลอยู่ครึ่งวันมั้งสามีก็สามีหนูอีกแล้วก็ไปวิ่งหาเงินมาประกันตัวเขา
อ๋อ
มันอยู่ทีมไหนกันแน่วะแม่งเลย
ใช่
อีเดี๋ยวช่วยช่วยสุดเวอร์อีเรา
เออคือแบบว่าอยู่ด้วยกันมาสิบสามปีแม้แต่กางเกงในก็ยังเป็นหนูซื้อ เออพี่ไอ้แต่พอถึงเวลาที่แบบว่าอีชูแบบไม่มีเงินไม่อะไรมันไปหาเงินมาจากไหนเหมือนเสกได้ทั้งนั้นเลยเอามาประกันตัวแม่งก็เจ็บใจนะหนูแต่ว่าหนูก็ฟ้องหย่ามันหนูคิดว่าหนูก็คิดเหมือนที่พี่ไอซ์สอนอยู่ตลอดนะว่าการเสียผู้ชายเหี้ยๆแบบเนี้ยมันคือกำไรของชีวิต
อ่าอ่าเข้าใจ อืม อืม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 
อืมแล้วก็อยากจะบอกทุกคนเลยที่ว่ากำลังจะอยู่ในสถานการณ์นี้เลยที่แบบว่าเฮ้ยผัวนอกใจแต่ฉันยังมีลูกอยู่
อืม
ฉันต้องอดทนเพื่อลูก ฉันต้องอยู่เพื่อลูก
อืม อืม
อยากจะบอกทุกคนเลยว่าอย่าทน เราเราต้องรักตัวเอง
อืม
อยากให้ทุกคนรักตัวเองรักลูก เพราะว่าลูกเองก็คงไม่อยากจะเห็นภาพที่แบบแม่นั่งร้องไห้
อืม
นั่งทะเลาะกันกับพ่อ
เออใช่
อยู่แบบเนี้ยประจำอืมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
อืม อืมมาอีดอกปรบมือสิคะรออะไร
ใช่แล้วก็ต้องสู้นะ ด้วยด้วยด้วยทะเบียนสมรสเนี่ย อยากจะบอกเลยว่าก่อนที่จะหอบผ้าไปนอนกับใครอ่ะมีทะเบียนไว้เถอะ
เออ
วันใดที่มันนอกใจเราเนี่ยนะก็ใช้ทะเบียนซะถึงใครจะบอกว่าเรา เออเห็นแก่เงินหรือเปล่าไปฟ้องไปอะไรอ่ะ จะบอกเลยว่ามันคือศักดิ์ศรีและความสะใจอะค่ะ
อืม
ทุกคนที่ทุกคนควรจะต้องมีเนาะ
อื ม
มันต้องโดน
อ่ะดีพี่ก็ยินดีนะกับการที่หนูมาแชร์ประสบการณ์หรืออะไรก็ต่างก็มากมายก็บอกว่าสุดท้ายคนเราก็เนี่ยนะหลายๆคนนะเออพี่เล่าให้ฟังตรงนี้แล้วกันหลายๆคนที่บอกว่าอ้าง เวลาพี่ดูดวงเนี่ยพี่เคยเจอเคสหนึ่งเล่าให้ฟังแล้วกันมีผู้น้องผู้หญิงคนหนึ่งดูดวงเปิดวิดีโอคอลพี่อย่างนี้เลยน้องบอกว่าหนูอยู่เพื่อลูกค่ะ
อืม
มึงรู้ป่ะ ลูกเขาเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดขวบแม่งเอาหน้าโผล่เข้ามาในกล้องอ่ะ
ใช่ลูกหนูก็เจ็ดขวบ
พูดบอกว่าอะไรรู้ป่ะเอาหน้าโผล่เข้ามาบอกว่า แต่หนูอยากให้แม่เลิกกับพ่อนะเพราะพ่อยืนด่าแม่หน้าโรงเรียนหนูอายเขา
โอ้ย
โอ้ย
อ้าวพี่บอกว่าอ้าวมึงมึงตอแหลกูเหรอ มึงตอแหลกูเหรอ
แล้วยังไง
มึงบอกว่ามึง
ใช่พี่ไอ้
แล้วยังไง
บอกทำเพื่อลูก
ด้วยความที่ตอนแรกอะหนูก็รักเขามากใช่
เออ
อ้าว
ไหมหนูก็โกหกตัวเองหลอกตัวเองว่าเออเราอดทนได้เว้ยเพื่อลูกลูกจะไม่ขาดพ่อแต่ลูกพูดกับหนูวันนั้น ลูกก็อยู่ด้วยวันวันที่ชู้มันชี้หน้าด่าหนูอะ
อืม
บนโรงพักอะลูกก็อยู่ด้วย ลูกบอกว่า แม่จะเลิกกับพ่อก็ได้นะหนูไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้
อืม อืม
เออลูกพูดคำนี้เลย
จริง
นั่นแหละหนูก็เลยฟ้องเพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องไปคิดแทนลูกเลย
คือพี่บอกอย่างหนึ่ง ใช่หนึ่งนะอย่าคิดแทนเขาอยู่ครบไม่ได้จบที่อบอุ่นนะ
ใช่
ครอบครัวเนี่ยสองคนขึ้นไปก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะมึงไม่ต้องมีสามไม่ต้องมีสี่ถ้ามีแล้วแม่งไม่ดีอ่ะไม่ต้องมีดีกว่า
ใช่ อืม
ดีพี่ถึงบอกว่าต่อให้บางคู่นะต่อให้บางคนนะแม่งบอกว่าแต่ลูกอยากให้หนูอยู่กับแม่กับพ่อลูกเขาเด็กเขาอายุเท่าไหร่
สองคน
ถูกปะเขาจะรู้เหรอเขาก็ต้องการสิ่งนั้นน่ะแต่มึงต้องรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเขา
ใช่
อืม
ไม่งั้นเขาไม่มีคำว่าบรรลุนิติภาวะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ความต้องการของคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องมาก่อนลูกในบางกรณีนะไม่ใช่เอาลูกมาเป็นที่ตั้งและข้ออ้าง
ใช่เพราะตอนนั้นเรารักเขามากเราหาอะไรก็ได้ที่จะเป็นข้ออ้างที่อยู่กับเขา
โอ้ อืม
หนูบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนูอะผ่านไปได้ยากมากกับเวลาสิบสามปีนี่คือแฟนคนแรกของเราด้วย
อืมอืมโอ้โห
เออแล้วเราก็แบบว่า
ยิ่งเจ็บเลยนะ
โหดนะ
มันทำไมผ่านไปได้ยากจังวะแต่ละคืนกว่ามันจะผ่าน
อืม
แต่พ่อหนูโดนพี่ไอซ์ด่าทุกวันอะ ได้ง่ายจังวะ จริงๆพี่หนูต้องบอกหนูต้องอวยอวยยศจริงๆบางทีอ่ะมันเป็นปัญหาที่
สอดไว้ข้างเสียบข้างหลัง
เรา ปัญหาส่วนตัวที่เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปปรึกษาใครได้ถูกไหมอะ
เออ อืมใช่ลูก
แต่กลับกลายเป็นว่า
ข้างหลังข้างหลัง
มันมีคนคนหนึ่งที่มาไลฟ์อยู่หน้าโซเชียลแล้วเราเอาปัญหาของเราไปเล่าให้เขาฟังมีคำปลอบโยนให้เราแม้แต่นิดเดียวในคำด่ามันคือเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับมันให้ได้
แปลว่าดีไหม
มันแปลว่าดีแหละเออมันแปลว่าดีแหละเนาะ
เหี้ยเออ ดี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 แหละ
จริงๆแต่ได้เราพบคำด่าเลย
อ่ะ
แล้วก็
เออ
ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ไอซ์และที่โทรเข้ามาวันนี้ก็คืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาแย่ๆตอนนั้นไปได้
ขอขอบคุณนะที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามีเหตุผลที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปนะลูกขอบคุณส้มมากนะนะครับขอบคุณครับ
มีแรงบันดาลใจในการด่าต่อละเออ